ต่อจากนี้ไป ให้ลูกทุกคน ตั้งใจ นั่งหลับตา เจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย หลับตา เบาๆ พอสบายสบาย ผ่อนคลายทั้งส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบาย ต้องสบาย แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่ง ไม่ให้ใจเราไปเกาะไปเกี่ยวไปเหนี่ยวไปรั้งเรื่องอะไรเลย ให้ใจเกลี้ยงเกลี้ยงใจใสใส ใจเย็นเย็น แล้วรวมใจกลับเข้าไปสู่ภายใน ไปหยุดนิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้ใจมันวืดจึกลงไปตรงกลางเลย อย่างง่ายๆอย่างสบายๆ อย่างผ่อนคลาย ให้ใจใสๆใจเย็นๆ ใจใสๆใจเย็นๆนึกถึงบุญ ทุกบุญที่เราทำผ่านมาในวันนี้นะ ตั้งแต่เช้าเรื่อยมาเลย ถึงบุญล่าสุดนี้นะจ๊ะ ทุกๆบุญมารวมเป็นดวงบุญใสๆ กลมรอบตัวเหมือนดวงแก้ว ใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรลูกที่เจียระไนแล้วไม่มีตำหนิเลย สว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน ให้นึกถึงบุญ ดังกล่าวนี้อย่างสบายสบาย นึกได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไปก่อนนะจ๊ะ ในระดับที่เรานึกได้อย่างสบายสบาย นึกถึงดวงบุญได้ง่ายๆอย่างสบายสบาย ชัดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นไปก่อน เพื่อให้กระแสทานแห่งบุญ ไหลผ่าน กลางกายกลางใจของเรา ให้กลั่นจิตกลั่นใจของเราให้ใสๆให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้เป็นผังสำเร็จ ที่จะทำให้เรามี สมบัติทั้งภายนอกและภายใน ตั้งแต่มนุษย์สมบัติทิพยสมบัติ และก็นิพพานสมบัติ ให้รวมมันเกิดขึ้น ติดไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้เรามีทั้งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุขมรรคผลนิพพาน วิชาธรรมกาย เกิดมาก็ระลึกชาติได้ เห็นธรรมะกันตั้งแต่ยังเยาว์วัย ได้สร้างบารมีเรื่อยไป อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายได้ไปจนกระทั่งหมดอายุขัย ไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม คือนับตั้งแต่ ชาตินี้เป็นต้นไป อุปสรรคใดๆของชีวิตให้ล่มสลายให้ละลายหายสูญไปให้หมด มีบากกรรมวิบากมาร อุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต หนักเป็นเบาเบาเป็นหายร้ายกลายเป็นดีดีเป็นดีเลิศ สิ่งที่เลวร้ายก็ให้ล่มสลายไปเลย ให้เป็นผังสำเร็จ ติดไปในภพเบื้องหน้า และเมื่อเราทำซ้ำซ้ำซ้ำ ทำแต่ความดีล้วนๆบุญกุศลล้วนๆผังนี้ก็จะหนาแน่นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ความสุขความสำเร็จในชีวิต ในทุกด้านทั้งทางโลกทางธรรมก็จะบังเกิดขึ้น อย่างอัศจรรย์ เหมือนผู้มีบุญในกาลก่อนเป็นต้น เหมือนผู้มีบุญทุกยุคทุกสมัย เกิดมามีแต่สิ่งที่ดีๆประสบแต่สิ่งที่ดีๆที่นำความสะอาดความบริสุทธิ์ ความสุขใจความสำเร็จให้มันเกิดขึ้นกับชีวิต เพราะฉะนั้นใจให้แตะนิ่งเบาๆสบายๆใจใสๆใจเย็นๆนิ่งๆนุ่มๆอย่างเบาๆสบายๆจะได้เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะ กรองรับในทุกๆบุญนะจ๊ะ เพราะนั้นให้ลูกทุกคนต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ